ใครเป็นแบบปันบ้างคะที่แบบอยากวาดรูปแต่ว่าคิดไม่ออกว่าจะวาดรูปอะไรดี วันนี้เนี่ยปันคิดยังไงก็คิดไม่ออกนะคะ ว่าจะมาวาดรูปอะไร ก็เลยลองใช้วิธีการที่เคยใช้สมัยเรียนนะคะ ก็คือแบบลากเส้นแบบ free form มาก่อนเหมือนเส้นสีส้มเลยนะคะ แล้วก็มองภาพให้ออกว่าเราจินตนาการเป็นอะไรได้บ้างนะคะ แล้วปันก็เริ่มจัดการตัดเส้นเลยค่ะ สมัยม หก เนี่ยปันก็ใช้วิธีนี้บ่อยมากเลยนะคะ แต่ว่าพอเข้ามหาลัยแล้วเนี่ยก็เลิกใช้วิธีนี้ไปนะคะ วันนี้ก็เลยลองกลับมาใช้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็รู้สึกว่ามันก็แบบ work ดีนะ แล้วก็สนุกดีด้วยนะคะ มันอารมณ์เหมือนว่าเรามองก้อนเมฆอะค่ะ แล้วเราจินตนาการว่าก้อนเมฆก้อนนั้นอะคือรูปอะไร แล้วเส้นที่มันได้มาแต่ละเส้นเนี่ย หลายคนมองอาจจะจินตนาการได้ต่างกัน มันคือแบบน่าสนใจตรงนี้แหละ แล้วปันก็จินตนาการมาได้เป็นประมาณนี้นะคะ เป็นเหมือนแบบรูปเอ่อ monster อะไรสักอย่างที่เป็นหน้าหน้าตาเหมือนกระต่าย แล้วก็เป็นเหมือนหอยทากไปในตัวเนาะ แล้วทุกคนมองเห็นเป็นภาพอะไรเนี่ย ลอง comment บอกปันได้นะคะ อยากรู้มากๆว่าแบบเห็นเส้นสีส้มของปันตอนแรกแล้วจินตนาการเป็นอะไร แล้วก็ใครอยากดูปันทำแบบนี้อีกนะคะ ก็ comment บอกปันได้นะคะ ปันจะคิดชื่อช่วงนี้ขึ้นมาเลย เอาชื่อช่วงว่าอะไรเดีย ขยี้อี้อี้เป็นภาพ ดีไหมหรือยังไงดี <laughs> อันนี้ปันก็ให้น้องอยู่ในน้ำด้วยนะคะ สีมันจะได้น่ารักเนาะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืม comment บอกปันกันด้วยนะคะ